ก็แค่เพื่อนกันเพื่อนกันไม่ว่านานเท่าไรก็เพื่อนกันจะสนิทหรือไม่ก็เพื่อนกันเพราะแค่หลับตาลงเรายังคงเป็นเหมือนเดิมก็แค่เพื่อนกัน จะสนิทหรือไม่ก็เพื่อนกันทุกๆความสัมพันธ์ไม่มีวันจะลบเลือนเราคือเพื่อนกัน
นานาฉันกลับบ้านก่อนนะ
ผมไม่ได้ไปสยามแล้วนะ
อ๋อเหรอ
ก็ได้ยินข่าวว่าอีกสองวันวันไหว้ครูไง แล้ววันนี้งานเยอะด้วย พรุ่งนี้ก็ต้องคัดเลือกคนไปถึงพานอีก
งั้นเข้าห้องกันเถอะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ครูไม่ได้มาสอนแต่ครูจะมาประกาศนะคะ
ดีครับ
ดีค่ะ
อีกสองวันจะวันไหว้ครูแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ครูจะไปคัดเลือกผู้หญิงค่ะ ส่วนผู้ชายมีน้อยครูจะไม่คัดนะคะ ครูจะเลือกที่ความเหมาะสมค่ะ ครูไปก่อนนะคะ
สวยแล้วฉันไม่อยากถึงพาน แต่ยังไงผู้ชายก็มีเยอะอยู่ ถึงจะแค่เก้าคนก็นะ เฮ้ยไม่ต้องเป็นห่วงหรอกมีเยอะแยะ
วันนี้วันไหว้ครูนะคะ เดี๋ยวครูจะให้แต่ละชั้นออกไปถึงพานนะคะ ปัดธงไปเลยค่ะ
น้องช้าเป็ดเป็นเฮ ก็แค่เพื่อนกันเพื่อนกันไม่ว่านานเท่าไรก็เพื่อนกันจะสนิทหรือไม่ก็เพื่อนกันเพราะแค่หลับตาลงเรายังคงเป็นเหมือนเดิมก็แค่เพื่อนกัน จะสนิทหรือไม่ก็เพื่อนกัน ทุกๆความสัมพันธ์ไม่มีวันจะลบเลือน เราคือเพื่อนกัน